บะหมี่แห้งต้มยำแซ่บหมูเด้ง เดี๋ยวเรากินเลย เปิดผอบ อุ้ยหมูเด้งชิ้นใหญ่ๆมาดูกันนะครับผมนี่อู้จะมีครับนี่เส้นบะหมี่หมูสับนะครับแล้วก็นี่ดูชิ้นหมูเด้งครับชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็มีลูกชิ้นมา2ลูกนะครับ ขออนุญาตคลุกเคล้าก่อนนะ ดูดิ อู้เส้นสวยอ่ะ อ๋อลืมนะครับมีน้ำพริกกากหมูแม่แอ๊วมาด้วยนะเดี๋ยวเราจะใส่ตามหลังนะ ไปครับผม บะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งเลยนะครับ มีกลิ่นไอของต้มยำ ถือว่าโอเคนะครับ รสชาติใช้ได้อยู่นะ ลองหมูเด้ง หมูเด้งเด้งจริงนะครับ หมูเด้งอร่อย ลูกชิ้นหมูก็เด้งนะครับ เส้นก็ดีครับเหนียวนุ่มกำลังดี โดยรวมองค์ประกอบ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาลองน้ำพริกกากหมูกันเขาบอกรสเผ็ดมาก ไปใส่ลงไปครับ ดูดิแดงๆมาเลยนะครับน่าจะเผ็ดจริงๆนั่นแหละ หอมน้ำพริกอ่ะอุ้ยน้ำพริกหอมมากครับ ดีเลย ไปครับ กากหมูกรอบมากนะครับ เผ็ดๆหวานๆเค็มนิดๆไม่โอเคฮะ น้ำพริกอร่อยนะครับ ขอคำใหญ่ๆหน่อย ได้น้ำพริกมาตัดเนี่ย โอ้มีความกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ อร่อย ไปครับโอ้โหลูกชิ้น นวลๆดีทุกคำ นะครับท่านใดสนใจอยากลองสามารถไปตามกันได้นะครับทุกสาขาเลยบะหมี่แห้งต้มยำแซ่บหมูเด้งไปหมูเด้งใหญ่ๆ เอาให้หมด เอา อร่อย